โอ้โหไอ้เหี้ยฟันหมดแผง
ไอ้เฮียน้อง ไอ้เฮียน้องเต้กูเกือบเรียกแม่เต้แล้วไอ้สัตว์ แป๊บนึง
น้อง
แป๊บนึง น้อง
น้อง
มึงเรียกแทงกูสิ
เรียกอะไรนะ
น้องอะไรนะ
เรียกพี่เต้
แม่เต้อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อยาก
อย่าถามอายุก็ผมถามถ้างั้นก็อย่าแดกกันนะ
เออ เออ บอกอายุเดี๋ยวกิน
มองหน้าก่อน
มองหน้าก่อน 48เท่าไหร่อ่ะ
โอเค
แล้วจริงๆเท่าไหร่
60 กว่าแล้ว
เฮ้ย พอสักอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
ไม่ได้แดกแล้ว
น้องอายุ 60 ขมิบยังแจ๋ว
ไม่ต้องกินเดี๋ยวสิ ไม่เห็นแล้ว
แดกก่อนแดกก่อน
มันหกมาแล้วน่ะ
เขาบอกแดกก่อนเดี๋ยวหก
อะไรอันนี้อะไรครับ
วาย
โอ้โห why ผมไม่ดื่มครับผมดูดครับ
ไปดูดี
ใช้หลอดดูด
ผมกัญชาครับ
มีไหมกัญชามีไหมจ๊ะ
อะไรนะ
ตัวชนกัน
ก็พูดเดี๋ยวจะได้ยิน
อยากพูด
ไม่อยากพูด
ผม
แดกก่อนแดกก่อน
อะไรนะ
เฮ้ยเขาสนิทกับเราเมื่อไหร่วะเนี่ย
พู
กินก่อนกินก่อน
ดน่ากินด้วยอ่ะ แดกก่อนแดกก่อน
แดกก่อน
ผมไม่ทานไวน์ครับผมไม่ทานไวน์
เป็นอะไร
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง อะไรนะ
เขาไม่ดื่มไวน์
ให้เกียรติให้เกียรติ
คุณคิดว่าคุณมีเกียรติใช่ไหม คุณมีเกียรติอยู่แล้วผมก็มีเกียรติของผมแต่ผมปฏิเสธความรู้สึกของร่างกายผมว่าผมเป็นคนไม่ดื่ม
เออ ไม่ดื่มไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ให้ไมค์เขาอะไรนะ
เดินกลับได้
อ้าว
ไม่ดื่ม ไม่ดื่มแล้วคุณกลับใช่ไหม
เออ
ถ้าผมไม่ดื่มคุณกลับใช่ไหม
เออ
ดื่มเพื่อเป็นเกียรติหน่อยเถอะ
นั่นแหละสิ่งที่ผมต้องการ
ไปหยอกเขา
คุณกลับไปซะ
เดี๋ยวให้
เพราะผมไม่ดื่มจริงๆ
แป้งกินไหม เขาไม่ดื่มไวน์ฮะอาทิตย์ไม่ดื่มไวน์
ดื่มหน่อยให้เกียรติหน่อยให้เกียรติเมียพระนาคหน่อย
ฮะ เมียใครนะ
เมียพระนาค
นี่เมียไอ้ซันเหรอเนี่ย
เมียเก่าไอ้ซันมัน
มึง
ชิบหาย
ไอ้นรกกินหัว
ทำไมอ่ะ
เป็นอัมพ่อนาคนะ
คนพูดคนนู้นไม่ใช่ผม
ฟันหายไปแถบมึงแล้ว กูว่ากินไวน์มากแน่เลย ไม่งั้นก็แก้วไวน์กระแทกฟัน
แดกไปด้วยเต้นไปด้วยไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ชัยนาทมีสภาพแบบนี้กูจะย้ายบ้านหนีแม่ง
เฮ้ย
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งอำเภอต้องมีอย่างนี้ สุโขทัยบ้านพี่
มีไหม
มีอยู่คนหนึ่ง
แบบนี้เลย
นะ
เมาแล้วแก้ผ้า
อ๋อ
กูไม่กล้าว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่กูไอ้สัตว์ ถือว่าเจริญแล้ว
เออ
พี่เลยนะ
พี่เต้
พี่เต้อะ
น้องเต้เต้
เต้เต้
อ๋อพี่เต้ อายุ60 กว่าแล้ว
ใส่ชุดยังกับผ้าคลุมโต๊ะจีนอยู่
มึงก็ไปอำเขาโอ้ยจะถกขึ้นมา โอ้โหเป็นไงใส่กับท่านด้วยเป็นไง
เฮ้ยมึงก็ตบมุกสุดจริงเฮียจริงไอ้เหี้ย
เออมุกไม่ได้หนักที่อะไรขนาดนั้นตบจังเลย
กูก็มึงจังหวะพูดเหี้ยเลย พอกูจะพูดไอ้เหี้ยก็เอาไปแดกไอ้เหี้ยก็เอาไปแดกอีก เขานั่งข้างหลังบอกให้มึงออกก่อนกูก็ได้ปล่อยให้กูอยู่คนเดียว
เออ
เออ
เออแดกๆมันจะได้จบๆไป
ไป
อ่ะไปไหนก็ไปปะ ให้ใคร เอาให้เท่ง
ไม่เขาด้วยดิมึงถือหาพ่อไอ้เหี้ย แป๊บนึงฟังเขานะ
เออ
ไม่เท่งดื่ม
ผมบอกผมไม่ดื่มไง
อะไรทำไมไม่ดื่ม
อ้าวแป๊บนึงนะเพราะกูไม่แดกไง กูไม่แดก มึงปล่อยกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูชอบนะนี่ก็กูอย่างเหี้ย
แม่ เมื่อกี้ข้างล่างก็เด็กมาเล่นผู้หญิงเลย ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
อืม เต้เต้
มันไม่ใช่เป็นการแสดงนะฮะ
เต้เต้ มันคือ
มันเป็นอารมณ์แบบเขาเรียกอิมพอไว
อ๋อ
สดๆอย่างนี้สิ่งหนึ่งผมอยากบอกว่าขอบคุณทุกท่านครับวันนี้มาร่วมเป็น อนุโมทนาบุญให้กับน้องซัน
ครับ
วันนี้เป็นนาคพรุ่งนี้เป็นงูเขียว
เอ้ยเป็นพระ
เป็นพระ
พระ
แต่ผมเชื่อมั่นว่า
งูเขียว
ทำไมอ่ะ
อะไร
เอาละ
ทำไมงู
เออ
แป๊บหนึ่งทำไมงูเขียว
เออเป็นไร
ผิดหูมึงเหรอ
ไม่ใช่พี่มันนาคอะไรพรุ่งนี้เช้าเป็นงูเขียวอะไรของพี่ พี่เมาอ่ะ
อุ้ย ใช่ ไอเหี้ยก่อนขึ้น
ไม่เถียงเลย
4-5 ขวดไปแล้ว
แต่การบวชเป็นพระเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า พระบวชใหม่เนี่ย น้อยองค์นักที่จะตัดกิเลสขาด ผมเคยบวชมาก่อน ผมรู้ ผมบวชปั๊บผมเห็นคนที่บวชด้วย ตื่นตอนตี 5ท่องหนังสือสวดมนต์
ใช่
พอท่องปั๊บ แม่ค้าขายขนมถ้วย สาวๆเลย หาบขนมถ้วยเดินผ่านหน้าวัดพระองค์ใหม่เห็นแล้วก็แซวด้วยความเคยเป็นหนุ่มอะ
อ๋อ
คือขนอง
ยังตัดไม่ได้
แหมแม่ค้าขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ แม่ค้าก็ยิ้มให้แล้วก็พระพูดเล่นวันที่สองพระดักรออีก
อืม
พอตี 5:30แม่ค้าหาบขนมถ้วยมาแล้ว แม่ พระองค์ใหม่เห็นแซวอีกแม่ค้าขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
อืม
แม่ค้าก็เริ่มเฮ้ยวันที่สองแล้วอะ
เออ2 วันแล้ว
อืม
2 วันแล้วมันไม่ธรรมดานะ
เออ
วันที่สามเป็นเรื่อง
เป็นไงพี่
ตี 5:30ตื่นมาอ่านหนังสือสวดมนต์แม่ค้าหาบถ้วยมาเดินผ่านพระองค์นั้นเห็นแซวอีก
แซวว่าไง
แม่ค้าขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
อืม
คราวนี้แม่ค้าโมโห
ทำไง
โมโห
ทิ้งขนมถ้วยเลย
โครม
โอ้เลิกผ้าถุงเลยนี่หน้าแตกมันแยะ
ปุ๊บ
อืม
อืม
พระโมโหเลิกจีวรเลยนี่ไม้แค่หนุ่มถ้วย
อืม
อันนี้อย่าไปทำ
อ๋อ นี่เล่าที่ยาวๆไม่น่าเล่า
อันนี้
ไอ้เหี้ยเล่าซะยาวเชียว
เล่าซะ แล้วบอกอย่าไปทำ
ไม้
บอกหน้าสั้นว่าอย่าไปทำ
แคะ
อ๋อ โอเค
ไม้แคะก็ยาว
บาปบุญคุณโทษมีจริง
ครับ
ผมจะให้ฟัง มีดวงวิญญาณสองดวงคุยกันผีคุยกัน
ผีคุยกัน
อ๋ออ่า
ดวงวิญญาณสองดวงอีกดวงหนึ่งสาวสวย
สงสัยหนูต้องเปลี่ยนเครื่องไลฟ์แล้วแหละเครื่องนี้แบตหมด
อีกดวงหนึ่ง มีอายุเหมือนคุณนาย
อ่า
อ่า
คุณนายก็ถามว่าสาวสวยว่ามึงเป็นอะไรตาย
เออ
สาวสวยบอกว่าอ๋อหนูหนาวตายค่ะ
ลูกชายหนูยังอยู่ กำลังจะส่งเพื่อนกลับบ้าน
เออ
หนาวตาย
เพื่อนจะกลับแล้ว
เออ
ตาย
เก็บของกันแล้ว
แล้วคุณนายเป็นอะไรตายคะ
อืม
อ๋อคุณนายหัวใจวายตายเอ้าเ
อืม
เออ
รื่องอะไรอ่ะคือได้ข่าวว่าผัวเอาผู้หญิงมานอนในบ้าน ขับรถกลับมาบ้านเลยพอถึงปั๊บ
อ่า
เปิดตู้เสื้อผ้า
อืม
เปิดตู้เสื้อผ้า เปิดห้องน้ำ
อ่า
ไม่เจอผู้หญิง
อืม
วิ่งไปดูบนดาดฟ้า ไม่มี
อ่า
วิ่งลงห้องใต้ดินเปิดห้องใต้ดินไม่มีหัวใจวายตาย
เอ้า
อืม
และผู้หญิงที่สวยก็บอกว่าโอ้คุณนายเสียดายเนาะ
เอ้าทำไมเสียดาย
คุณนายบอกว่า ทำไมเสียดายอ่ะ
เออ
อ่า
สาวสวยบอกว่าโอ้ถ้าคุณนายเปิดตู้เย็นนะเราสองคนก็ไปตายแล้วเนาะ
ได้ได้ได้นึกนิดนึงนึกนิดนึงก็ได้
พอมี พอมีอยู่
มุกนี้ไม่น่าเล่นมันนอก
กึมกึมอ่ะ
กึ่ม
ก็ได้ยิ้มอยู่
เออ
แล้วยมเหมือน อ้าวผมร้องเพลงเดียวพอนะ